สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ คุณสมหมายสกุลเมตตา ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 โปนายกสร้อยเวียงยองลำพูน เจอกับหยกเพชรใต้เพชรบุรีที่พิกัด 119 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 เพชรชัยนาทโคบานรังสิต เจอกับเพชรวานอนบอลมหาชัยที่พิกัด 120 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 3 เข็มเพชรวอไพรอนันต์ เจอกับโลโบคอปแรดโกยิมที่พิกัด 124 ปอนด์ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำวันนี้สตางทองช.5 พยัคฆ์ เจอกับแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ที่พิกัด 126 ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง 4 คู่ก็เช่นเคยครับ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 โปนายกสร้อยเวียงยองลำพูน เจอกับหยกเพชรใต้เพชรบุรีพิกัด 119 มุมแดงโป อายุ 21 จากสเปนนะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 13 ครั้ง ซ้อมที่สิทธิ์ไทยแลนด์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์มล่าสุดก็มีแพ้คะแนนเหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่ราชดำเนินชนะคะแนนสิทธิชัย พานสมบูรณ์ที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินหยกเพชรใต้เพชรบุรีอายุ 20 จากสปป.ลาว ส่วนสูง 173 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 60 ครั้งนะครับซ้อมที่ใต้เพชรบุรีจังหวัดระยอง เป็นมวยซ้ายครับดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกม ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยก 1 พรพิทักษ์เชษทุ่งว่าที่ทูปะเตมีดอนเมือง ชนะน็อกยก 1 หยกมังกรไมอามี่คอนโดบางปูที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็ชนะน็อกยก 3 ยอดหยกเพชรลูกบุญมีที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมปี 67 ที่ผ่านมา ก็หยุดพักไปประมาณ 2 เดือนนะครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงโปนายกสร้อยเวียงยองลำพูนหรือว่าโปสิทธิ์ไทยแลนด์ จากสเปนนะครับเสียเปรียบส่วนสูงแต่ว่าได้น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 3 โลครับแน่นอนครับ อาวุธย่อมหนักแรงกว่านะครับส่วนน้ำเงินหยกเพชรใต้เพชรบุรีจากสปป.ลาว ชกมามากกว่ากระดูกดีกว่าแต่ว่า ความแข็งแกร่งน่าจะเป็นรองนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าต้นๆหยกเพชรใต้เพชรบุรีเหลี่ยมเชิงดีกว่าน่าจะออกนำไปก่อน แต่ไปปลาย โปนายกสร้อย เวียงยองลำพูนจะใส่ท่าทรหดที่ดีกว่าอาวุธที่หนักแรงกว่า ประเภทว่าโดนต่อโดนคุณที่ผมที่นี่โปน่าจะมั่นคงกว่าจะเบียดเอาชนะหยกเพชรใต้เพชรบุรีได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงครับโปสิทธิ์ไทยแลนด์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาว ต่อคู่ที่2เลยครับ เพชรชัยนาทโคบาลรังสิตหรือว่าเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนั่นเอง เจอกับเพชรวานอนบอลมหาชัย120 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรชัยนาทอายุ27จากสุรินทร์ส่วนสูง168เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัม ก็ชกมาแล้วประมาณ60ครั้งซ้อมที่ศิษย์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาท เป็นมวยฝีมือ บู๊เตะขาต่อยหมัดถนัดขวานอกได้ในเหนียวแน่น5ไฟหลังชนะ3แพ้2 3ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนรักชุมพรท่าแซยาสัตว์ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนโรบอคอปแรดโกยิมที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้นกยก2ซันเดย์บูมเด็กเซียนที่รายการวันรุมพินี ส่วนน้ำเงินเพชรวานอนบอลมหาชัยนี่อายุ24จากสกลนครส่วนสูง163เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัม ก็ชกมาแล้วประมาณ90ครั้ง ซ้อมที่ววังพรมนครปฐม ก็เป็นมวยซ้ายครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีตั้งรับจับทางได้เดินเป็นอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย5ไฟหลังชนะ4แพ้1 3ครั้งหลังก็มีชนะนอกยก3สั่งรบทอไกลเนตที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนมนัสต่อแย้มสวนที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนซันเดย์บูมเด็กเซียนที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตหรือว่าสิทธิ์กำนันเน่งรุ่นพี่ได้สูงได้ลอย เป็นมวยขวาครับนอกได้ในดี ส่วนน้ำเงินเพชรวานอนบอลมหาชัย เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรง ทั้งคู่นี้ทรงมวยคล้ายๆกันนะครับ ประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ ใครพลาดก่อนก็มีสิทธิ์ลงเปได้พอๆกัน โอกาสไม่ครบยกมีสูงครับ สำหรับตัวผมมองว่า ทรงมวยเหลี่ยมมวย ดีกว่าครับ ก็เป็นทางเพชรชัยนาทนะครับทรงมวยเหลี่ยมมวยดีกว่า น่าจะเบียดเอาชนะเพชรวานอนได้ท้ายๆครับ แบบคู่ขี้สูสีครับ ผมให้แดงเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ต่อที่คู่ที่ 3 ครับ คู่รองประจำวันนี้เข็มเพชรวอไพรอนันต์ เจอกับโรบอคอปแรดโกยิม ที่ 124 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเข็มเพชรวอไพรอนันต์อายุ 23 จากสุรินทร์ส่วนสูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 80 ครั้ง ซ้อมที่โหน่งบางทรายชลบุรี เป็นมวยเข่าอาชีพครับ เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีปอดใหญ่ปลายแรงกล้าและกล้าลุย แต่ว่าหายไปนานนะครับ ก่อนจะหายไปก็มีแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่เวทีมรังสิตแพ้น็อกยก 4 ชายโทนวออุรชา ที่ศึก มวยเด็ดสังเวียนเดือด นะครับ แล้วก็หายไปประมาณปีกว่าๆล่าสุดกลับมาแพ้คะแนนสุวัฒน์เล็ก วันของโอม MBK ที่ราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินโรบอคอปแรกโกยิมอายุ 25 จากเพชรบูรณ์ส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ชกมาแล้วประมาณ 100 ครั้ง ก็ซ้อมที่ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี มีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่านานๆชกที ฟอร์ม 3 ครั้งหลังนี้ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ มีแพ้คะแนนซันเดย์ยูฟาบุมเด็กเซียนที่ทุปเตมีดอนเมือง แพ้คะแนนเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเน่งที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็แพ้คะแนนก๊อตใต้เพชรบุรีที่ รายการวันลุมพินีครับ ดูจาก3ฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับ แพ้รวดพอๆกัน วันนี้ก็ถือว่ามาเพื่อแย่งกันเกิด แดงเข็มเพชรวอไพรอนันต์ได้สูงได้ลอย น้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่า 1 โล แต่สภาพร่างกายเป็นรองครับ ส่วนน้ำเงินโรบอคอปและโกยิมรุ่นพี่กระดูกดีกว่าซ้อมพีเคแสนชัยนะครับ สิ่งแวดล้อมน่าจะดีกว่า เข่าชนเข่า แพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับใครเหลือเยอะกว่าก็น่าจะเป็นฝ่ายผู้ชนะไป ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินโรบอคอปแรดโกยิม สภาพร่างกายดีกว่า ได้ทีมพีเคแสนชัยแก้ทางมวยให้น่าจะแจ้งเกิดได้ครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินโรบอคอปแรดโกยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาวครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์เจอกับแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ที่พิกัด126 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงสตางค์ทองอายุ17จากศรีสะเกษส่วนสูง170เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ61กิโลกรัมชกมาแล้วประมาณ70ครั้ง ซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์นะครับเป็นมวยเข่าอาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น ฟอร์มสดครับ5ไฟหลังชนะ4แพ้1 3ครั้งหลังนี้ยังไม่แพ้ใครครับก็มีชนะคะแนนฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็ไปย้ำแค้นชนะฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็ชนะคะแนนสมานชัยส.สมหมายที่ทูปเตมีดอนเมือง เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์ปี67ที่ผ่านมา ก็พักไปประมาณเกือบ5เดือน ส่วนน้ำเงินแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์อายุ19จากนครศรีธรรมราชส่วนสูง169เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ62กิโลกรัม ชกมาแล้วประมาณ70ครั้ง ซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยเหลี่ยมเชิงดีปอดใหญ่ปลายแรง5ไฟหลังชนะ3แพ้2 3ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนสมานชัยส.สมหมายที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนพายพยัคฆ์ส.สมหมายที่เวทีราชดำเนินครับ ล่าสุดพลิกแพ้น็อกยก4เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ที่เวทีราชดำเนิน ครับ แดงสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์อายุ17เป็นรุ่นน้อง2ปีนะครับแต่กระดูกมวยไม่เป็นรองครับเป็นมวยซ้ายดักสัตว์แข้งปั๊มรัดฟัดตีอาวุธหลากหลายเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์รุ่นพี่ได้น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า1โลนะครับทั้งคู่นี่ เป็นมวยเข่า นะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายด้วยกันนะครับซ้ายเจอซ้ายเข่าเจอเข่า ส่วนสูงก็ปากหัวตัวเท่าครับ ส่วนตัวผมมองว่าสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์ครับ ผ่านแข็งๆมาเยอะกว่าอาวุธหลากหลายกว่าจะเบียดเอาชนะแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ได้แบบคู่ขี้สูสีครับ คู่นี้ผมให้แดงสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง4คู่ ครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PK24 มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธนี้ คู่ที่ 1 ให้แดงครับโปนายกสร้อยเวียงยองลำพูนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ หนักแรงสายต่ำทำงาน คู่ที่ 2 ก็ให้แดงครับเพชรชัยนาทโคบานรังสิตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 3 ให้น้ำเงินครับโรบคอปแรดโกยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สภาพร่างกายปลายมั่นคงกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับสตางค์ทองช5พยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว เหลี่ยมมวย IQ มวยเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้เลยครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ